สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาครับ กับรุ่นนี้เลยพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะหนุมานโชคเหนือเมฆครับ วันนี้ครับเป็นตะกรุดนะฮะ เป็นตะกรุดปลอกลูกปืนนะฮะ วันนี้ได้มาแบ่งปันให้พี่นะครับ15รายการนะพี่ๆนะ นี่ฮะ15รายการและราคาตอนนี้นะฮะกำลังขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่นะ กับหนุมานโชคเหนือเมฆครับ วันนี้ได้มาฮะ15องค์15รายการ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับ แกะทุกองค์นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เลือกชมเลขกันนะครับนะสำหรับ EP กลางวันนี้นะครับนะเดี๋ยวให้ชมกันเลยแล้วกันนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรพี่ได้เลยนะครับนะนี่ครับมาฮะรายการที่1กันเลยนะครับนะขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ กับตะกรุดนะครับ โชคนะฮะหนุมานโชคเหนือเมฆพี่นะครับ นี่ฮะ รายการแรกขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ เลข code number อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ นี่ปะ ใช่ปะ เฮ้ยใช่จริงนะ รายการนี้เอ้ยไม่ใช่นี่ นี่ฮะแป๊บนึงนะพี่นะ เลข code number ตรงไหนเอ่ย สักครู่นะพี่นะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไปรายการสักครู่นะครับ นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับองค์ละ350 บาทนะครับสองยกคู่600นะพี่นะได้ราคานี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะองค์นี้นะเพื่อดูเลขโค้ดหน่อยนะครับนะว่าเลขโค้ดดูไหน นะครับสักครู่นะฮะขออนุญาตแกะอีกองค์นึงนะ จะมาลองเทียบนะพี่นะ รายการนี้ฮะเป็นรายการที่2นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูสักครู่นะครับ นะฮะอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้เลขโค้ดอยู่นี้จริงๆนะพี่นะเลขโค้ดอยู่ใต้นี้จริงๆนะรายการแรกนะครับเลข code number นะครับหมายเลข31นะครับหมายเลข31นะพี่นะส่วนรายการที่2นะฮะจะเป็นเลข code number 142นะครับรายการที่2จะเป็นเลข code number 142นะครับนะองค์นี้รายการที่2นะพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยตะกรุดปอกลูกปืนนะครับนะ ตะกรุดลูกปืนนะครับตะกรุดลูกปืนนะครับต่อมาครับรายการที่3นะครับ นี่ฮะ รายการที่3นะครับจะเป็นเลข code number 271นะครับรายการที่3จะเป็นเลข code number 271นะครับเนี่ยรายการที่3นะครับ271นะครับรายการที่3นะฮะนี่ฮะ ไม่ได้หลบนะฮะได้ดูนี่โอ้โห ดูงี้สวยมากนะครับ271นะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับเลือกเลยนะพี่นะเลือกกันได้เลยนะครับมีมาแค่20องค์เท่านั้นเด้อนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่ 4 เลขค้นเบอร์230นะครับ รายการที่ 4 จะเป็นเลขค้นเบอร์230นะครับ รายการที่ 4 นะพี่นะ230นะครับนี่ฮะ รายการที่ 4 นะครับ นี่ฮะสวยๆเลย230นะครับ รายการที่ 4นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ 5 ครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 5 ครับ นี่ฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่ 5นี่ครับ รายการที่ 5 เลขค้นเบอร์200นะฮะ รายการที่ 5 เลขค้นเบอร์200นะครับรายการที่ 5 นะพี่นะเลขค้นเบอร์200นะครับสำหรับรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 ครับ รายการที่ 6 เป็นเลข code number หมายเลข 87 นะครับรายการที่ 6 เป็นเลข code number หมายเลข 87 ครับ นี่ฮะ รายการที่ 6 นะครับองค์นี้นะหมายเลข 87 นะครับ นี่ฮะ หนุมานโชคเหนือเมฆครับนะรายการที่ 6 นะครับเลข code number หมายเลข 87 นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 เลข code number 175นะครับรายการที่ 7 เลข code number 175นะครับนี่ฮะรายการที่ 7 นะครับเลข code number 175นี่ครับนี่ ฮะรายการที่ 7 นะครับเลข code number 175นี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ 8ฮะ รายการที่ 8 เลข code number 123อ่ะโอ้โหเลขเรียงฮะ123เลขเรียงครับนี่ นะครับรายการนี้รายการที่ 8 เลข code number 123นะครับเลขเรียงนะพี่นะ นี่ฮะ รายการที่ 8 นะครับ123นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่ 9ฮะ รายการที่ 9 เลข code number 253นะครับ รายการที่ 9 เลข code number 253นะครับ รายการที่ 9นี่ฮะเลข code number 253นะครับสำหรับรายการที่ 9นะครับ นี่ฮะ253นะครับ รายการที่ 9นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ 10ครับ รายการที่ 10 เลข code number หมายเลข 17ครับ รายการที่ 10 เลข code number หมายเลข 17นะฮะรายการที่ 10นะครับ เลข code number หมายเลข 17นะครับ เนี่ย รายการที่ 10 เลข code number หมายเลข 17นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับหมายเลข 11นะครับ รายการถัดไปหมายเลข 11นะครับเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่เลข code number 259นี่ครับเลข code number 259นี่ครับรายการที่ 11นะครับเลข code number 259ครับรายการที่ 11นะครับ เนี่ย รายการที่ 12นี่ครับรายการที่ 12 เป็นเลข code number นะครับ202หามเงินหามทองครับรายการที่ 12 เลข code number 202หามเงินหามทองครับ นี่ฮะ202นะครับรายการที่ 12นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่ 13รายการที่ 13 เลข code number 121หามเงินหามทองครับเลข code number 121หามเงินหามทองครับรายการที่ 13นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการที่ 13นะครับ121นะครับรายการที่ 13ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ 14ฮะ รายการที่ 14 เลข code number 136ครับรายการที่ 14 เลข code number 136ฮะรายการที่ 14นะครับเลข code number 136ครับนี่รายการที่ 14นะครับ นี่ฮะเลือกเลยพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่ 15นะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 15นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่ 15 เปิดขึ้นมาครับพี่ชาย รายการนี้เลขค้นเบอร์ 265 นะครับ เลขค้นเบอร์ 265 นะครับ รายการที่ 15 นะครับ นี่ฮะ 265 นะครับ รายการที่ 15 นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆ เลยนะครับนะ มีมาให้พี่ๆ 15 รายการนะฮะ สำหรับ EP นี้นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่ๆ ทุกท่านที่ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับ